สวัสดีครับ วันนี้พาเข้าสวนแต่เช้าเลยเนาะวันนี้ ไปดู ข้างในสวนเนาะว่าปลูกอะไรบ้างเนาะ นะ เจ้าของมาอยู่
โอ้ยพอไม่อยู่แล้ว
โอ้ ปลูกกล้วยใหม่เหรอตรงนี้ ได้ปลูกใหม่บ่
ปลูกใหม่ปลูกมะละกอ
เอาต้นเล็กมาปลูกเนาะ
นะ มะละกอ โอ้อะไรหลายแนว
ปลูกหลายอย่าง โอ้เพื่อนปลูกหลายอย่างมากเลยนี่วันนั้นยังไม่เยอะขนาดนี้เนาะ
โอ้อันนี้เยอะจะเยอะเพิ่มไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่เอากระชายมาปลูกด้วย ขมิ้นอ๋อขมิ้น
นิ่ม
มีบุกด้วยบุก
ชาย
ก็เลยเอาปลูกใหม่ฝั่งนี้เนาะนี่
ซื้อเข้ามา
ซื้อมา
100
อันนี้พันธุ์อะไรกล้วยมะ
พันเตี้ย
พันธุ์เตี้ย อ๋อ
คำว่าพันเตี้ย
ฮะ
เท่าเอวนี่100ต้น
6 ต้น100อ๋อ
102ไม้เกะกรันอยู่นี่
อันนี้จะปลูกกี่แถวรอบๆข้างนี่
อันนี้พอแล้วอันนี้เดี๋ยวจะทำ
แค่เอาแค่2 แถวเนาะ อันนั้นปลูกไว้ในร่มขมิ้นปลูกไว้ในร่ม
อันนี้ไว้ทำนั่นอันนี้ก็ยกใหม่
อ๋อ
แค่นี้แหละปลูก
แค่นี้แหละ ข้างหน้าแค่นั้นแหละฝั่งนู้นฝั่งที่เหนือ
ไม่มี รถทางรถเข้า
อ๋อ ทางรถเข้า โอ้มัน
นี่ปลูกอะไรมัน
เริ่มสวยแล้วนี่
พวกทัวไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นวะ
ทัวพักยาว พักยาวมันไม่ขึ้น
มันสวยแล้วเพื่อนโดนน้ำฝนเนาะนี่หลายวันแล้วนี่เลื้อยเลยเต็มแล้วนี่ วันนั้นยังเพิ่งปลูกใหม่เลยนี่สวยแล้ว ประมาณกี่วันแล้วลืมแล้วนี่อาทิตย์หนึ่งหรือยัง
2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์แล้วโอ้เลื้อยเต็มเลย
มีลูกแล้วมาออกนั่นแล้วผลแล้ว
อ๋อ อันนี้ต้นแตงกวาบ่ แตงไทยหรือแตงกวา
แตงกวา
แตงกวา
แตงไทยรู้แตงไทย
อ๋อแตงไทยอยู่ข้างใน ปลูกแตงไทยโอ้แตงกวาด้วย มันเทศจะอยู่ข้างล่างเนาะ กล้วยจะอยู่ข้างบน นี่มันเทศเริ่มสวยแล้ว
นี่ก็นั่นตัวไม่ขึ้น
มันม่วงบ่
ฮะ
มันม่วง
ไหน
นี่เป็นมันม่วงไหมด้วย
มันม่วงแหละ
อ๋อ
มาจากช่องจอมาเอาลูกไอ้นั่นมา ปลูก แล้วมันขึ้น
อ๋อ ซื้อหัวมันมาปลูกเลย ไม่ได้เอาต้นปลูกเนาะ
ไม่อันนี้มัน ต้นแต่ พ่อพันธุ์มันเอา
อ๋อ
ลูกมันมาปลูก
ซื้อมาจากตลาดช่องจอม
อืม
เอามาเพาะเอา
เออ
อ๋อ เอาที่เขาขายเป็นหัวแล้วนะ
อืม
อ๋อคิดว่าไม่งอกเนาะงอกอยู่
โอ้ เนาะ
ทำไมไม่เอาสีขาว
พูดไม่เอาหรอก
หูสีขาวเยอะนะสวย
ที่ขาวมันถูกไหม
นี่ผมเห็นสวยๆอยากได้อยู่
แล้วข้างในไทยบ่สีไทยบ่
ไม่แน่ใจเป็นสีเหลืองหรือเป็นสีอะไร ไม่ได้ถามเขาดูแต่มันสวยยาวนะลูกมันอะ
โอ้
หัวมันยาวนะ
อันนี้มันสั้นเนาะ
ใช่ เป็นสีขาวยาวแต่มันยาวพอๆกันเลยสีม่วงสีขาว น่าจะซื้อสีขาวมาบ้างเนาะ มาปลูกเอาไว้ทำพันธุ์เนาะ
3 เดือน 2 เดือนครึ่ง
ไหนเพาะไว้บ่ไม่ว่าตอนเพาะกี่เอาหัวปลูกกี่วัน
เนี่ย ไม่ เออมันจะขึ้นหัว
กี่วันปลูกแต่ตอนเอาหัวปลูก
โอ้หลายวันแล้ว
เป็นเดือนไหม
เป็นเดือนแล้ว
เอาวางไว้ยังไงตรงไหน
นู่นตรงโน้น
ข้างๆนี้
หักออกหมดแล้วนะ
เอามากี่หัว
เอาหัวหนึ่ง หัวเดียว
อ๋อมันเลื้อยเอาแล้วค่อยตัดเอาปลูก
เออ
อ๋อเพื่อนๆนี่ซื้อมาจากตลาดช่องจอมตลาดชายแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์เนาะ อำเภอกาบเชิงเนาะ เลยกาบเชิงไปนิดนึงไปตลาดชายแดนช่องจอม
ฆ่ากันแล้ว
ก็ ไปซื้อหัวมันมาแล้วก็มาเพาะเอา
ดูข่าวมันจะฆ่ากันแล้วไทย
แล้วก็ขยายพันธุ์เนาะ อ๋อผมเห็นอยู่นั้นไปผมนึกว่าเอามาปลูกไม่ได้
เอามาขึ้นเลย
อ๋อเดี๋ยวต่อไปถ้าไปผมจะเอามันมาปลูก
อย่าเอาไอ้ที่มันเจือดนะ
เอาสิ อ๋อ
เจือดไม่ได้หรอก
อันที่สับโดนหัวมันไม่ได้เอาต้องเอาหัวสวยๆเนาะต้องคัดเอามาปลูก
ถ้ามันเจือดแล้วมันเอามาไม่ได้มันไม่ขึ้น
อ๋อ ต้องดูนิดหนึ่งเนาะ
ไอ้ไหนพันธุ์ดีๆซื้อมาเลยแต่เด้อ ซื้อลูกหนึ่งไม่กี่ตังค์หรอกไม่ต้องซื้อเป็นโลหรอก
อ๋อ ครับ
พอซื้อลูกหนึ่งให้เขา5 บาทก็จบ
เท่าไรก็เท่าไรไปเนาะให้แต่สวยเนาะ
เออ
อ๋อ
เอาไปทำพ่อพันธุ์
สักหัวสองหัวเนาะ
เออ อันนี้ซื้อมาลูกหนึ่งก็ให้10 บาทด้วย
อ๋อ
มาซื้อ
ซื้อมามันนะแค่หัวเดียว
เออ
เอามา ขยายได้เต็มสวน
เออ
โอ้ คุ้มค่าแล้ว
ซื้ออะไรเยอะแยะ
นี่เพื่อนนี่ โอ้เพิ่งรู้วิธีปลูกมันเทศเนาะนี่
2 เดือนครึ่ง
ซื้อมาจากตลาดเพื่อน ถ้าเพื่อนไปตลาดเห็นถ้าอยากปลูกมันเทศ เห็นหัวมันสวยๆอยากได้
มาเพาะเลย
เอามาเพาะเลยเพื่อนเอาหัวมาเพาะเลยไม่ต้องหาต้นเนาะ
เออต้องไปหาต้นเพาะไว้
โอ้วันนั้นไปตลาดเขมรตลาดช่องจอมเลยเนาะ เห็นเยอะอยู่สวยมากเลยแต่ไม่ได้เอานึกว่าปลูกไม่ได้ มันอะไรก็ปลูกได้เนาะ
เออ
อ๋อ เดี๋ยวรอบหน้าก่อนถ้าผมไปผมจะซื้อมา
มาลูกนึงไม่ต้องซื้อเยอะ
ครับ
ซื้อเยอะมันแพง
โอ้เสียดายเนาะเสียเที่ยวเนาะไปไม่ได้ ไม่รู้ก่อน
ได้อะไรเลย
ถ้าผมรู้ก่อนนี่ผม ไปเสียเที่ยวเปล่าๆไม่ได้อะไรเลย เสียดายเนาะ
ซื้ออะไรมากมายซื้อมาลูกเอง
นี่มันเต็มสวนเพื่อนซื้อมาแค่หัวเดียวนี่ ไม่ถึงครึ่งขีด <laughs> ไม่ถึง1 ขีด ซื้อมา10 บาทปลูกได้เต็มสวน ขยายพันธุ์ อันนี้ ข้าวมันขึ้นมาเองเนาะ ถมดิน
เนาะ
น่าจะเม็ดติดกับดินมา
โอ้กินไม่ได้เดี๋ยวก็ตายแหละ มันเกี่ยวมันรก
รกเนาะ
ไปได้มันรก
อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกวะ
มีข้อ
อ๋อ วันนี้ได้ความรู้แล้วนี่ เรื่องการปลูกมันเทศแล้วนี่
ถ้า หัวมันจะหัวเท่าแขนมัน
ครับ
ข้ามเนื้อมัน
เสียดายเนาะ ปลูกมันเทศใช้หัวเพาะก่อนเพื่อน
เอาหัวมาปลูกมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นหัว
อ๋อเราต้องเอาหัวมาเพาะก่อนเนาะแล้วก็เอาต้น
ขึ้นแต่หาง
มาปลูกเนาะ
ขึ้นแต่หาง
อันนี้ปลูกมันเทศเพื่อนอยู่ใต้ต้นกล้วยเนาะต้นกล้วยก็กำลังออกยอด มา2 อาทิตย์แล้วนี่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำคลิป
พันธุ์ที่มัน ไอ้พันธุ์ที่
ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเนาะ
ไม่หวานไม่ ก็มีด้วยแต่
อะไรนะ
พันธุ์เนื้อมันไม่หวานไม่มีมันมีนะ
ไม่หวานมี
มันใช่เหมือนกันนะ
อ๋อ
มันจะแพงกว่าเพื่อน
ต้องถามเขาบ่
ข้างเขาเนี่ยเนาะ
อ๋อครับ
สีม่วงเหมือนกันแต่มันคนละราคา
อ๋อสีเหมือนกันแต่คนละราคา อ๋อ เราคิดว่ามันม่วงกับมันม่วงเหมือนกันเนาะ บางอันไม่หวานบ่
ไม่หวานมันไม่
อ๋อ
เมื่อแต่นั่นเมื่อแต่แต
มันแตงโม
งไทยแต่อะไรแตงเนี่ย
มันแตงไทย
มันก็ปลูกนั่นแต่อะไรปลูกขายตามมัน อันนั้นขึ้น แตงกวาแตงกวาบอก
อันยาวบ่
สั้น
อันเล็กๆนะ มันมีหลายพันธุ์
อันนั้นน่ะมันหลายพันได้นะมัน ไม่หวานนะเวลาเรากินแล้วมันไม่อร่อย
ครับ
มันคนละอย่าง มันใช่เหมือนกันที่ไหน
ครับครับครับ